สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Smart Wealth วางแผนการเงินกับอาจารย์ยีนครับ เป็นรายการที่จะแบ่งปันความรู้ทางการเงินเพื่อก้าวไปสู่ความมั่งคั่งในชีวิต ครั้งนี้นะครับเป็น อี พี ที่ หก ครับ อยู่ในซีรีส์การเตรียมตัวสอบใบญาติ IC Plain ครับ เอกสารประกอบการทบทวนนะครับ จะอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ สามารถไปคลิกดาวน์โหลดเพื่อใช้ในการทบทวน IC Plain ได้ครับ แนะนำวิทยากรชื่อพานุพงษ์แต่งอักษร ครั้งนี้นะครับเราอยู่ในหมวดที่หนึ่งความรู้พื้นฐานบทที่ห้า เป็นการวิเคราะห์เศรษฐกิจและอุตสาหกรรมออกทั้งหมด สี่ ข้อครับ การวิเคราะห์ภาพรวมเศรษฐกิจครับ เราก็ต้องเริ่มต้นอาจจะมีการดูนโยบายการคลังครับ ดูแลโดยกระทรวงการคลัง เครื่องมือหลักที่กระทรวงการคลังใช้ครับ ก็มีภาษี กับงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐ ภาษีถือว่าเป็นแหล่งรายได้หลักของรัฐบาลครับ ของกระทรวงการคลัง นโยบายการคลังหลักๆมีสองอย่าง มีนโยบายการคลังแบบขาดดุล กับนโยบายแบบเกินดุลครับ ถ้าเป็นนโยบายการคลังแบบขาดดุลครับ จะมีรายจ่ายมากกว่ารายได้ รายจ่ายหลักๆของรัฐบาลนะครับ ก็พวกงบประมาณรายจ่ายของภาครัฐ สิ่งเหล่านี้เนี่ยใช้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมครับ อย่างเช่นการลงทุนในระบบขนส่ง ท่าเรือ น้ำลึก ให้ทุกคนนะครับทั้งประเทศได้ใช้กัน ดังนั้นการที่ภาครัฐครับมีรายจ่ายเยอะๆเยอะๆนะครับที่มากกว่ารายได้เนี่ยเขาเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจ ทำให้ในระบบเศรษฐกิจครับมีจำนวนเงินที่เพิ่มขึ้น พอคนมีจำนวนเงินเพิ่มขึ้นครับ เขาก็นำไปใช้จ่ายเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ดีเพิ่มขึ้นสำหรับนโยบายการคลังแบบเกินดุลครับ จะมีรายได้มากกว่ารายจ่ายนะครับ เช่น รัฐบาลมีการกำหนดเก็บภาษีเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเนี่ย รายได้ของรัฐบาลก็จะเพิ่มขึ้น สิ่งเหล่านี้ครับจะช่วยชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจได้ครับ เพราะในช่วงที่มีเงินเฟ้อนะครับ หรือมีเศรษฐกิจเติบโตมาก ถ้ารัฐบาลต้องการจะชะลอความร้อนแรงของเศรษฐกิจครับ เขาก็เก็บรายได้นะครับมากกว่ารายจ่าย ต่อมาเป็นนโยบายการเงิน นโยบายการเงินดูแลโดยแบงก์ชาติครับ แบงก์ชาติหรืออีกชื่อนึงนะครับ คือธนาคาร แห่ง ประเทศไทย แบงก์ชาติหลักๆก็ดูพวกเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะครับ อัตราเงินเฟ้อให้อยู่ในปริมาณเหมาะสม เงินเฟ้ออ่อนๆเนี่ยจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศโตนะครับ แต่ถ้าเงินเฟ้อเยอะๆนะครับ เกินกรอบที่กำหนดไว้เนี่ย เงินเฟ้อเยอะๆก็ทำให้สินค้าและบริการแพงมากเกินไปครับ ดังนั้นเครื่องมือหลักๆของแบงก์ชาติ หนึ่งคืออัตราดอกเบี้ยนโยบาย อัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็จะอิงตาม อาร์ พี ระยะเวลา หนึ่ง วันครับ เป็นอัตราดอกเบี้ย Repurchase Rate นะครับ ใน ตลาดซื้อคืนพันธบัตรรัฐบาล สอง เครื่องมือก็คือการซื้อขายพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ธปท.ย่อมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยครับ และ สาม แบงก์ชาติเป็นคนกำหนด กำกับดูแลธนาคารพาณิชย์นะครับ เครื่องมือที่สามก็คือ อัตราเงินสำรองตามกฎหมายครับ ที่ระบุ ให้ ธนาคาร พาณิชย์ นำมา เก็บ ไว้ ที่แบงก์ชาติ นโยบายการเงินแบ่งเป็นสองแบบนะครับ แบบผ่อนคลายกับแบบตึงตัว ช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีครับ หากแบงก์ชาติต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เขาจะลดอัตราดอกเบี้ยครับ การลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะช่วยส่งผลให้ปริมาณเงินที่มีในระบบเศรษฐกิจครับเพิ่มขึ้นนะครับ ถามว่าเพิ่มขึ้นได้ไงนะครับ คือเมื่อลดอัตราดอกเบี้ยครับ แสดงว่าต้นทุนดอกเบี้ยการกู้มาใช้ในการขยายกิจการก็ต่ำลงครับ คนก็จะกู้เงินมาขยายกิจการเพิ่มขึ้น ในแง่คนที่มีเงินฝากครับ เมื่ออัตราดอกเบี้ยต่ำๆ เขาก็ไม่ค่อยอยากฝากเงินครับ เขาจะเงินเหล่านั้นมาใช้นะครับ ทำให้ระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนเพิ่มเติมเติบโตมากยิ่งขึ้น สอง นโยบายการเงิน แบบตึงตัวครับ เช่น มีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยครับ เมื่อมีการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะส่งผลให้ปริมาณเงินที่มีในระบบเศรษฐกิจลดลง พอมีลดลงครับ คนนะครับก็มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยก็ลดลง เพราะนะครับเมื่ออัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นครับ ต้นทุนที่ภาคเอกชนจะมากู้ยืมเงินก็สูงขึ้น และคนที่มีเงินออม คนมีเงินฝากครับ ก็จะฝากเงินกันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะอัตราดอกเบี้ยสูง ทำให้การเพิ่มอัตราดอกเบี้ยครับ คนก็จะมีเงินไปใช้จ่ายลดลง จะช่วยชะลอความร้อนแรงของระบบเศรษฐกิจได้ มาดูการวิเคราะห์ปัจจัยทางมหภาคนะครับ มหภาคคือภาพกว้างขนาดใหญ่นะครับ ที่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรม ใช้แนวคิด PESTEL P ตัวแรกคือ political การเมืองครับ การเมืองก็ส่งผลต่อภาคอุตสาหกรรมต่างๆ การกำหนดนโยบาย ตัวที่สองคือ E ครับ มาจาก economic เรื่องราวของเศรษฐกิจต่างๆ อัตราเงินเฟ้อ อัตราดอกเบี้ย สาม คือ S มาจากโซเชียลครับ เป็นมาจากสังคมและวัฒนธรรม ปัจจุบันประเทศไทย มีโครงสร้างผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นนะครับ สัดส่วนเพิ่มขึ้นเนี่ย ทำให้บางธุรกิจอาจจะเติบโตเพิ่มขึ้น ซี ที มาจากเทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีต่างๆ ปัจจุบันก็ส่งผลนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการฝากถอนเงิน ปัจจุบันคนก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนกันมากขึ้น ทำให้จำนวนสาขาธนาคารครับ ก็มีแนวโน้มที่จะลดลง ลดลง ห้า ตัว L มาจาก legal กฎหมายกฎระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ ก็ส่งผลกับแต่ละอุตสาหกรรม หก E ตัวที่สองครับ environment สภาวะแวดล้อมต่างๆครับ ช่วงที่มีค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆครับ สินค้าอะไรขายดีเพิ่มขึ้นครับ ก็พวกหน้ากาก พวกเครื่องฟอกอากาศ หากไปเจอโจทย์ถามว่าข้อใดที่ไม่ใช่ปัจจัยใน PESTEL ครับ ก็มีตัวอย่างเช่น I กับ O ถ้า I เนี่ยมาจาก investment เรื่องราวการลงทุนครับ ไม่ได้อยู่ใน PESTEL และ O มาจาก Organize การจัดการองค์กรครับ ไม่ได้อยู่ในปัจจัย หก อย่างของ PESTEL วัฏจักรชีวิตของอุตสาหกรรมมีทั้งหมด ห้า ระยะด้วยกัน นึกภาพ ถ้าเราทำธุรกิจสักหนึ่งอย่างนะครับ อย่างเช่นธุรกิจชาเขียว โออิชิ ในอดีตครับ ช่วงประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ ช่วงแรกเนี่ย เมื่อนำชาเขียวนะครับ มาใส่ขวดใหม่ๆทำ product ใหม่นะครับ เราก็ต้องใช้เงินลงทุนเริ่มแรกสูงนะครับ เพื่อทำให้คนเนี่ยรู้ว่า product ใหม่ๆของโออิชิใส่ขวดเนี่ย มันดียังไงนะครับ น่าสนใจ น่าซื้อยังไง ช่วงแรกก็จะมีความเสี่ยงสูงครับ ช่วงเริ่มต้นกิจการแรกนะครับ เงินลงทุนสูง ความเสี่ยงสูง ดังนั้นนะครับ ตัวยอดขายครับ คนก็ค่อยๆดีขึ้น ดีขึ้น ดีขึ้นนะครับ คนสนใจมากขึ้น ก็จะเติบโตครับ ยอดขายเติบโต เติบโตไปเรื่อยๆ พอเติบโตมาถึงจุดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นระยะเวลาเติบโตอย่างรวดเร็วครับ ยอดขายกำไรโตในอัตราที่สูงขึ้นครับ ช่วงแรกนะครับ คนแข่งยังเข้ามาไม่เยอะครับ ดังนั้นช่วงแรกเนี่ย ช่วงที่เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ย น่าลงทุนมากที่สุด ระยะที่สองนะครับ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว จะเห็นว่ากราฟก็จะขึ้น ขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อมาถ้าการเติบโตของยอดขายลดลงนะครับ เริ่มลดลงเนี่ย เขาก็จะเริ่มเรียกว่าเป็นระยะเวลาที่จะเติบโตเต็มที่แล้วครับ เติบโตเต็มที่เนี่ย ยอดขายกำไรโตในอัตราที่ลดลงครับ การแข่งขันก็รุนแรงมากขึ้น เพราะยอดขายโตมีกำไรมีเพิ่มเยอะเยอะขึ้นครับ เขาก็จะเริ่มมีการจ่ายเงินปันผลคืนให้กับผู้ถือหุ้นครับ และระยะที่สี่ครับ ก็จะเป็นระยะที่เริ่มจะอิ่มตัวแล้วครับ พออิ่มตัวเนี่ยยอดขายก็โต อัตราที่ลดลง ผลตอบแทนก็เริ่มต่ำลงครับ เพราะว่ามีคนแข่งคู่แข่งขันครับเข้ามาเป็นจำนวนมาก และสุดท้ายนะครับ ระยะที่ห้านะครับ ก็จะเป็นอยู่ในระยะที่เสื่อมถอย ระยะเสื่อมถอยเนี่ย ยอดขายลดลง อาจจะขาดทุนแล้วก็เลิกกิจการครับ ดังนั้นถ้านึกภาพปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยคนใช้สมาร์ทโฟนกันมากขึ้น ดังนั้นธุรกิจไหนครับที่จะอยู่ในระยะเสื่อมเสื่อมถอยณปัจจุบัน อาจจะเป็นธุรกิจสื่อสิ่งพิมพ์ และธุรกิจใดครับที่อยู่ในช่วงเริ่มต้นกิจการครับ ตัวอย่างก็อาจจะเป็นรถยนต์ พลังงานไฟฟ้า ที่ปัจจุบันนะครับก็ใช้เงินลงทุนสูงนะครับ ก็ยังดูว่ามีคนเริ่มใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพิ่มขึ้นยังไงบ้าง นี่คือภาพรวมวัฏจักรชีวิตของอุตสาหกรรมทั้งหมด ห้า ระยะ มาดูโครงสร้างการแข่งขันในอุตสาหกรรมครับ มีหลักๆคือ หนึ่ง การตลาดนะครับ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ กลับกลุ่มที่สองนะครับ แข่งขันไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะเป็น สองจุดหนึ่ง สองจุดสอง สองจุดสาม กลุ่มนี้เป็น แข่งขัน ไม่สมบูรณ์ ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ผู้ขายเป็นจำนวนมาก สินค้าไม่ค่อยแตกต่างครับ อย่างเช่นสินค้าเกษตรที่ ส้มแต่ละกิโล แต่ละกิโลนะครับ ลักษณะก็คล้ายๆกัน ดังนั้นราคาครับกำหนดโดยผู้ซื้อผู้ขายนะครับกำหนดโดยกลไกตลาด มาดูแข่งขันไม่สมบูรณ์ครับ ถ้าตลาดผูกขาดแท้จริงครับ เป็นโมโนโพลี จะมีผู้ขายหนึ่งรายครับ สินค้าแตกต่างอาจจะมีการขอสัมปทานใบอนุญาต เช่น ธุรกิจโรงไฟฟ้าครับ ดังนั้นค่าไฟเราสามารถต่อราคาได้ไหมครับ เวลาเราได้บิลค่าไฟมา ไม่ได้ ผู้ขายเป็นคนกำหนดราคา สำหรับตลาดผูกขาดน้อยรายครับ ผู้ขายก็ประมาณ สองถึงสาม รายนะครับ นึกภาพอย่างเช่นธุรกิจสื่อสาร มี เอ เอส ดี แท็ก True นะครับ เป็นเจ้าใหญ่ๆ กลุ่มนี้นะครับ กว่าจะได้ใบอนุญาตมานะครับ ในการขึ้นสัญญาณต่างๆ แล้วก็กลุ่มลูกค้าครับ ก็มีคนอยู่ในประเทศนะครับ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านคนนะครับ กลุ่มนี้แข่งขันกันสูงมาก ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดครับ ผู้ขายจำนวน สิบถึงยี่สิบ ราย สินค้าแตกต่างกันเล็กน้อย เช่นสบู่ ยาสีฟันครับ นี่คือภาพรวมโครงสร้างการแข่งขันในอุตสาหกรรม ดังนั้นมาดูนะครับว่า Five Force Model by E. Porter ครับ Five Force Model ปัจจัยการกำหนดการแข่งขันและแนวโน้มการทำกำไรในระยะยาวของแต่ละอุตสาหกรรมครับ Five Force Model ก็มีทั้งหมด ห้า ปัจจัยด้วยกัน หนึ่ง เราต้องดูว่าคู่แข่งเดิมในอุตสาหกรรมของเราครับ มีจำนวนเยอะน้อยเป็นยังไงนะครับ ถ้าในอุตสาหกรรมที่มีความสามารถในการแข่งขันสูง ทำกำไรได้ดีในระยะยาว คู่แข่งเดิมควรจะมากหรือน้อยครับ คู่แข่งเดิมนะครับ น้อยดีจำนวนน้อยๆดี สอง คู่แข่งที่จะเข้ามาใหม่เพิ่มเติมในอุตสาหกรรมครับ เข้ามายากหรือเข้ามาง่ายดีครับ คู่แข่งใหม่ คู่แข่งใหม่นะครับ เข้า มา ยากถึงจะดีนะครับ สาม สินค้าและบริการทดแทนครับ มีมากหรือน้อยดีครับ มีน้อยดีนะครับ เพราะสินค้าของเราจะได้ขายได้เยอะๆ ไม่มีสินค้าอื่นมาทดแทนนะครับ สินค้าทดแทนก็นึกภาพอย่างเช่น ปกติเรากินหมูปิ้งอยู่ครับ หมูปิ้ง แต่วันนั้นไปครับ หมูปิ้งหมด ถ้ามีไก่ปิ้ง กินทดแทน ทำให้เราลดความหิวได้ไหมครับ ได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างสินค้าทดแทนนะครับ หมูปิ้งนะครับ กับไก่ปิ้ง สี่ อำนาจต่อรองของผู้ขายวัตถุดิบและแรงงานครับ เวลาเราไปซื้อสินค้าจากคนขายวัตถุดิบให้เราครับ เราอยากให้อำนาจต่อรองของผู้ขายวัตถุดิบให้เรามากหรือน้อยดีครับ ควรจะน้อยถึงจะดีกับเราครับ เพราะเวลาเขาขายสินค้ามาให้เราครับ เราก็ได้สามารถที่จะเจรจาตกลงราคาต้นทุนของเขาเนี่ยให้ลดลงได้นะครับ ถ้าอำนาจของผู้ขายวัตถุดิบเขาน้อยนะครับ ห้า อำนาจต่อรองของผู้ซื้อสินค้าและบริการครับ ก็นึกภาพเหมือนลูกค้าเราครับ เวลาเราไปนำเสนอสินค้าให้ลูกค้านะครับ เราอยากให้อำนาจต่อรองเนี่ยของลูกค้าน้อยหรือมากครับ ก็อยากให้น้อยดีนะครับ เพราะอยากจะให้อำนาจอยู่ในมือเรานะครับ เวลาเรานำเสนอสินค้าเนี่ย เราก็สามารถเจรจาตกลงได้เงื่อนไขที่ดีขึ้น ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม อี พี นี้ครับ หากข้อมูล อี พี นี้ดีมีประโยชน์นะครับในการเตรียมตัวสอบ IC Plain ก็ฝากทุกท่านครับ กด Like กด Subscribe กดกระดิ่งที่ YouTube Gene Panupong เพื่อสามารถติดตามข้อมูลเตรียมตัวสอบ IC Plain ได้อย่างต่อเนื่อง และพบกันใน อี พี ถัดไปครับ กับผม Gene Panupong แต่งอักษร ขอบคุณครับ